สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ร้องเท้า ไนกี้นะครับ ครับ รองเท้ามัน มีเชือกด้วย แตนแตนแตน ครับไนกี้ ของ CR7 นะครับ มีสองคู่ครับ การรีวิว การรายงานเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ